ในเอกสารก็เป็นตอนที่สิบครับ แต่ในคลิปนี้ก็ กิริยากิจปาเข้าไปสี่สิบตอนนี้คลิปก็เป็นตอนที่สี่สิบสองนะครับ ของกิริยากิต ตอนที่สี่สิบสอง มันมาตอนท้ายของเรื่องของกิริยากิจแล้ว แล้วเรื่องของการแปลเนี่ยเกือบจะสมบูรณ์ทั้งหมดแล้วนะครับตอนนี้กิริยากิจก็ จะเหลือ นะครับจะเหลือตะปัจจัย ที่เป็น เหตุกรรมวาจกเหลืออนิยะเหลือตัพพะปัจจัย แล้วก็มีตูนาธิปัจจัยครับ สำหรับตูนาธิปัจจัยเนี่ย คำสั้นๆง่ายๆก็คือ การแปลเป็นกิริยาในระหว่างนั่นเองครับ ฉะนั้นเมื่อบอกว่าเป็นกิริยาในระหว่างที่เป็นตูนะตูนะตวาตวานะปัจจัย เราก็จะเข้าใจว่าลำดับของการเดินประโยคนั้นเป็นอย่างไรนะครับ ทีนี้สิ่งที่จะเพิ่มเติมของตูนาธิปัจจัยสิ่งที่จะเพิ่มเติมก็คือ รู้จักวิธีทำตัวมันก็จะคล้ายๆกับตะปัจจัย คือความคล้ายกันนะครับความคล้ายกันของ กิริยากิจนี้ได้แก่ตะปัจจัยตะพะปัจจัยตูนาธิปัจจัย ไอ้สามตัวเนี้ยมันมีวิธีการทำตัวคล้ายๆกันครับ นะมีมีวิธีการทำตัวคล้ายๆคล้ายๆกัน นะฮะอย่างเช่น อย่างเช่นตะปัจจัยเป็นลัทธะครับ เป็นลัทธะแปลว่าได้แล้วเหมือนกันอันได้แล้วพอเป็นตัพพะปัจจัย เหมือนกันเลยครับลัทธพะ พอเป็นตูนาธิปัจจัยบางตัวครับเป็นลัทธาเลยครับเหมือนกันเลย นั่นคือเรื่องของวิธีการทำตัว ฉะนั้นตัวตูนาธิปัจจัยก็ดีตัวตัพพะปัจจัยก็ดีอนิยะก็ดีนะฮะ แล้วก็แม้กระทั่งเหตุกรรมวาจก ก็คงจะได้นำมาอธิบายนะครับนำมาอธิบายตอนที่เราแปลหนังสือ วันพรุ่งนี้จะเป็นปฐมฤกษ์ของการฝึกแปลนะครับฝึกแปลฝึกดูเทียบ ฝึกการดูอธิบายศัพท์ ฉะนั้นเพื่อเป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของการแปล ให้สมบูรณ์ เท่าที่จะทำได้ในห้วงเวลาที่เราจะเริ่มนั่นก็คือ สุดท้ายของวันนี้ครับ ด้วยการมาแยกศัพท์คำแปล ซึ่งอาจจะได้อธิบายไปอีกหลายวันอยู่นะครับในเรื่องของการแยกศัพท์มันยังไม่สมบูรณ์แต่ผมจะเพิ่มผมจะเติมให้ท่านทีละนิดพร้อมๆกับเรื่องของการดูแปลไปด้วย แต่วันนี้ชิมลางก่อนครับ เรื่องของตะปัจจัยที่สมาสกับศัพท์อื่น คำว่าสมาสหมายถึงการนำเอาศัพท์ตั้งแต่สองศัพท์ขึ้นไป ตั้งแต่สองศัพท์ขึ้นไป นี่คือ keyword มันอยู่ตรงนี้ มารวมเป็นศัพท์เดียว นะฮะ อาจจะสองศัพท์สามศัพท์สี่ศัพท์หรือห้าศัพท์ มารวมเป็นศัพท์เดียวเรียกว่าการสมาส ทีนี้พอพูดถึงการสมาสปุ๊บตะปัจจัยเนี่ย มันมีการสมาสในหลากหลายรูปแบบมากครับ โดยเบื้องต้นของวันนี้นะครับก็คือ หนึ่งสมาสกับนาม ใช้แปลเป็นวิเศษณะของคำนาม ซึ่งจัดเข้าในประเภทของวิเศษณะปุพพบทกรรมธารยสมาสวงเล็บยังเรียนไม่ถึงครับ แต่บอกให้เฉยๆยังเรียนไม่ถึงแต่บอกให้เฉยๆมันจัดเข้าอยู่ในประเภทของสมาส ทีนี้ ก่อนที่จะไปต่อนะฮะก่อนที่จะไปต่อ สิ่งที่ ยังเหลืออยู่นะฮะสิ่งที่ยังเหลืออยู่ก็คือมีนามกิจ มีสมาส มีตัทธิต แล้วก็สนธิ ที่ยังเหลืออยู่ที่ที่เรายังไม่ทันได้ ได้มาศึกษาเพิ่ม ทีนี้ทั้งสามตัวเนี้ยทำไมต้องเลือกเรียนเลือกศึกษาทีหลัง นะครับท่านจำเหตุผลตัวนี้เอาไว้นะฮะ ที่ผมเลือกเรียนเลือกศึกษาทีหลังเพราะว่ามันเป็นประเภทของคำศัพท์ คือมันเป็นประเภทของคำศัพท์ คล้ายๆ คล้ายๆกับคำนามคล้ายๆกับคำคุณนาม แต่นี่คือมันเป็นการปรุงคำศัพท์ขึ้นมาใหม่นามกิจก็ปรุงคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ สมาสก็เป็นการผสมคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ตัทธิตก็เป็นการปรุงคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ คำศัพท์ที่ถูกปรุงขึ้นมาแล้ว ก็จะเอาไปใส่ในประเภทในหมวดของ นามครับ ในกลุ่มของนาม จะเอาไปยัดใส่ในกลุ่มของนามอย่างเช่นจัดให้คำนี้ เป็นนามนามจัดให้คำนี้เป็นคุณนามคือจะจัดได้สองอย่างคือนามกับคุณนามเท่านั้นนะครับ ซึ่ง นามกิจก็เป็นได้ทั้งสองคือเป็นนามนามก็ได้เป็นคุณนามก็ได้ ตัทธิตก็เป็นได้ทั้งสองเป็นนามนามก็ได้เป็นคุณนามก็ได้สมาส ก็เป็นนามก็ได้เป็นคุณนามก็ได้แต่เป็นบางตัวนะครับเป็นบางตัวไม่ได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้น นามกิจสมาสตัทธิตและสนธิมันเป็นเรื่องของประเภทของคำศัพท์ประเภทของคำศัพท์ที่จะว่าต่อไป ที่จะทราบในรายละเอียดต่อไปก็คือบทเรียนของวันนี้นะฮะก็คือประเภทของของคำศัพท์ เพราะฉะนั้น จึงเอาไว้ทีหลัง แล้วก็ค่อยๆผสมในช่วงที่เราแปลหนังสือไป วันนี้เรื่องของตะศัพท์ดูซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสมาสกับนามใช้แปลเป็นวิเศษณะของนามตัวนี้ครับ แปลเป็นวิเศษณะของนาม นะฮะ ข้อตกลงเบื้องต้นหนึ่งแปลจากข้างหลังไปข้างหน้า คำที่มาผสมกันแล้วนะสมาสกันแล้วให้แปลจากศัพท์ข้างหลังไปหาศัพท์ข้างหน้า สอง ศัพท์นามให้ออกสำเนียงอายตนิบาตตามวิภัตตินั้นๆซึ่งวันนี้มันจะอยู่แค่เป็นวิเศษณะเฉยๆสาม ตะศัพท์ออกสำเนียงวิเศษณะว่าผู้แล้วตัวแล้วอันแล้ว สี่ถ้าตะศัพท์เป็นกรรมวาจกจะต้องมีอนัพิตกตาถ้าไม่มีต้องขึ้นมา คือแต่ละข้อตกลง มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะยากมากสำหรับเรานะฮะ อย่างเช่นคำว่าปัพพชิตะภิกขุ นะฮะ ที่ผมบอกว่าข้อตกลง แปลจากข้างหลังไปข้างหน้าก็คือจากข้างหลังตัวนี้แล้วก็ไหลไปข้างหน้า ฉะนั้นผู้แปล จะต้องแยกศัพท์เป็น นี่คือ เรื่องของการแปลหนังสือโดยตรงเลยแปลหนังสือเราไม่สามารถที่จะจำคำศัพท์ได้ทั้งหมดแต่เราจะต้องแยกศัพท์เป็นแล้วการแยกศัพท์ในวันนี้คือศัพท์ตะปัจจัยที่สมาสกับคำนาม ตะปัจจัยที่สมาสกับคำนาม วันนี้ก็คือคำนามก็คือภิกขุคือตำแหน่งของภิกขุจากจาก เอ่อ จากศัพท์นี้จากข้อนี้เป็นต้นไปเนี่ยคำนามจะอยู่ข้างหลังทั้งหมด ใช้วิธีการเดาด้วยตัวเองนะครับถ้าถ้าเกิดจากคำนวณหรือว่า ใช้การคิดว่าคำนามอยู่ตรงไหนคำนามนะครับ คำนามอยู่หลังตะปัจจัยจะอยู่ข้างหน้า เมื่อตาปัจจัยอยู่ข้างหน้าแบบนี้นามอยู่หลังแบบนี้มาดูที่ข้อสามตะปัจจัยจะต้องออกสำเนียงวิเศษณะว่าผู้นั่นหมายความว่าเมื่อแปลภิกขุแล้วเนี่ยต้องเอาสำเนียงวิเศษณะ ใส่เข้ามาตรงนี้ ไม่ใส่ไม่ได้ ต้องใส่เพราะถ้าไม่ใส่มา เเราก็แปลไม่รู้เรื่องครับมันความมันขาดไปมันเหมือนมันหายไปตัวหนึ่ง ซึ่งศัพท์ประเภทนี้แบบนี้มันมีเยอะครับในหนังสือที่เราจะแปลแล้วเราพอเจอ อพอเรา พอเรามาเจอนะครับคำประเภทแบบนี้ กลายเป็นความยากที่เกิดขึ้น เมื่อเราไม่มีการแยกศัพท์ เราก็จะต้องจำทั้งดุ้นทั้งศัพท์ทั้งหมด มันก็เป็นปัญหาสำหรับผู้แปล ซึ่งวันนี้คือฝึกทักษะนะฮะฝึกทักษะการแยกคำศัพท์เพื่อแปลแล้วจะต้องแยกออกให้ถูกแต่อย่าเพิ่งกังวลเพราะว่าไอ้ตัวตะปัจจัยเนี่ยเราพอรู้แล้ว ศัพท์ถัดมาครับสันตะจิตตะเนี่ยครับ ต้องเอาคำวิเศษณะเข้ามาเชื่อมจิต ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่สัตว์ ดังนั้นจึงเป็นประเภทของนามธรรมนามธรรมนี้โดยมากเขาใช้คำเชื่อมวิเศษณะว่าอัน นะใช้คำเชื่อมว่าอัน
อัน
แบบนี้ครับ อันว่าจิต อันอันตัวนี้ถามว่ามันเป็นอันตติยาวิภัตติหรือไม่ใช่ตติยาวิภัตติ จะต้องแยกให้ออกนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่
ไม่ใช่ตติยาวิภัตตินะครับแล้วเมื่อมันไม่ใช่ตติยาวิภัตติมันคืออะไรครับ
มันเป็นวิเศษณะครับ
เป็นพิเศษ
เพราะว่ามันเป็นสำเนียงวิเศษ
มันเป็นสำเนียงวิเศษณะ
เทศนะ
เนี่ยครับแล้วพอแปลสำเนียงวิเศษณะแล้วตัวที่ยังขาดไปได้ก็คือสำเนียงของ
ของตาปัจจัยคือแล้ว
แล้วตะปัจจัย
ตปัจจัยคือแล้วครับ
แล้ว คำแปลของตปัจจัย
ตรงนี้นี่เองครับ ที่มันไปปรากฏอยู่ในหนังสือ ไกด์ไลน์ ที่ผมจัดพิมพ์ขึ้นมา เพราะฉะนั้น ในหนังสือ guideline เนี่ยผม จะไม่เขียนคำว่าสงบแล้วไว้ให้รู้ว่ามันเป็นศัพท์ยากแต่ผมไม่เขียนคำว่าสงบแล้วผมเขียนแค่คำว่าสงบ เราจึงมีหน้าที่ในการแสวงต่อแสวงหาต่อว่าตกลงมันคือศัพท์อะไร ก็จะทำให้เราสามารถแยกศัพท์ได้แล้วก็รู้หลักของการเชื่อมได้ นะ เป็นการ อ่าเป็นการเขาเรียกว่ากลั่นเอา กลั่นเอา สิ่งที่ง่ายๆเนี่ยขึ้นมาก่อน แล้วสิ่งที่ยากๆเอาไว้ทีหลังแก่นมันเอาไว้ทีหลังเอาง่ายๆขึ้นมาก่อนให้เห็นศัพท์ที่มันง่ายๆขึ้นมาก่อนนะครับดูตามตัวอย่าง ส่วนตาปัจจัยข้อห้าข้อสี่นี่เอาไว้ก่อนเพราะว่ามันมีในโจทย์นี้อยู่ ตัวอย่างครับ ถ้าแอบแปลมาก่อนก็จะเข้าใจละ เอ่อปปชิตะภิกขุอันว่าภิกษุ ผู้บวชแล้วอ่าแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะฮะตรงนี้ด้วย ตรงนี้คืออะไรครับ มีท่านใดเดาใจผมได้ ผมผมได้บ้างตรงนี้คืออะไร
อาจารย์ถามว่าไงครับ
อ่า ตรงนี้คืออะไร
อะไรหมายถึงอะไรหมายถึงประธานหรือเปล่า
อันนี้คือประธานนะ
เสียง
อันว่า
ปปชิตะ
ใช่
อ่า
ประธานด้านหลังคือประธาน
ประธาน
ประธาน
อ่าประธาน
สิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้นะฮะตรงนี้คือ
ตปัจจัย ปัจจัย
ตรงนี้คือศัพท์สมาสที่มันสมาส
ปัจจัย
กับตปัจจัย
อยู่ด้วยกันฉะนั้น เวลาพิมพ์ท่านเห็นไหมครับ
สมาสกับ กับ
มันจะไม่แยกกัน
กับนาม อ่า
มันจะไม่แยกกันดังนั้นเวลาเราเขียนเราก็ไม่เขียนแยกนะฮะ ไม่เขียนแยก ทำไมจึงไม่เขียนแยกก็เพราะว่ามันเป็น ศัพท์เดียวกัน
ศัพท์เดียวกัน
มันเป็นศัพท์เดียวกันนั่นเองนี่คือคำสมาส แต่ถ้าเกิดว่าเราแยกนะฮะเราแยกแบบนี้นั่นแสดงว่าระหว่างปัปปชิตะกับภิกขุเนี่ยจะต้องแยกกันอยู่ จะต้องเป็นคนละศัพท์ คือมันก็ใส่เราก็จะใส่ความละเอียดเข้าไปนิดนึงแต่หลักการเนี้ย เอาให้ท่านไปใช้ในเวลาเขียนแต่หนังสือแปลเนี่ย เป็นเพียงแค่ guideline ให้เราเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแค่ guideline ให้เราเท่านั้น มาดูต่อไปครับ ปปยิตาภิกขุอันว่าภิกษุผู้บวชแล้ว กิริยาในระหว่างครับ อุปสังกมิตวาเข้าไปหาแล้วเข้าไปเฝ้าแล้วได้หมดเข้าไปหาก็ได้เข้าไปเฝ้าก็ได้ครับ ถ้าเข้าไปหาพระศาสดาพระราชาพระเทวีพระบรมวงศานุวงศ์เขาเรียกว่าเข้าไปเฝ้า แต่ถ้าเข้าไปหาสามัญชน เข้าไปก็จะแปลว่าเข้าไปหาธรรมดานะครับก็จะแตกต่างกันไปอันนี้เป็นเรื่องของภาษาไทยแต่ท่านจะแปลว่าเข้าไปหาไม่แยกว่าเป็นสามัญชนไม่แยกเป็นพระราชาพระเจ้าแผ่นดินอันนี้ก็ ก็ไม่มีปัญหานะครับไม่ได้ผิด มันเป็นสำนวนภาษาไทย สำนวนบาลียังไงก็คือเข้าไปหา เข้าไปเฝ้าแล้วสถารังซึ่งพระศาสดา อนุรักขิตามรักษาแล้วสันตะจิตตังซึ่งจิต อันสงบแล้ว เนี่ยสันตะเนี่ยแปลว่าสงบดังนั้นท่านใดที่ฉายาสันตะจิตโตเนี่ย ก็คือผู้มีจิตอันสงบแล้ว ผู้มีจิตอันสงบแล้วอันนี้เป็นวิเศษณะของจิตครับ ที่แปลว่าอันเนี่ยสันตะตัวเนี้ยเป็นวิเศษณะของจิต ส่วนปัปปชิตะเป็นวิเศษณะของภิกขุก็เลยว่าแปลว่าผู้ พยายามนะครับท่านพยายามแยกแยกศัพท์แยกให้ออก นะครับซึ่งมันจะมีตัวบทเรียนที่ท้ายจากนี้ไป อ่า พอดีผมผูกประโยคแล้วมันคิดลำบากผมก็เลยทิ้งประโยคไว้แค่นี้ เอาไว้ให้ท่านศึกษาต่อมีท่านไหนสงสัยบ้างไหมครับ สงสัยไหมครับ
อาจารย์คะสงสัยข้อสองอะค่ะ ตัวอย่างกรณีที่เป็นมนุษย์สาค่ะแล้วทีนี้พอเราแปลเนี่ยเราจะออกทั้งหลายกลางสมาสได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ ทั้งหลายห้ามออกกลางสมาธิ
ไม่ได้แล้วต้องแปล เจ้าค่ะแล้วต้องแปลยังไงอะคะ
ก็ต้องแปลแล้วก่อนแล้วค่อยมีทั้งหลาย
อ๋อเจ้าค่ะ
อันว่ามนุษย์ผู้เข้าไปแล้วทั้งหลาย กฎของเขาเป็นกฎเหล็กครับห้ามออกทั้งหลายกลางสมาส คือคำที่มาสมาสกันเยอะๆมาต่อกันเยอะๆแม้ว่า ตัวหลังมันจะเป็นพหุวจนะอยู่ก็ตามแต่ตราบใดที่แปลยังไม่หมดก็ห้ามออกทั้งหลายครับ เท่าที่ผมอธิบายมา ในรูปแบบของศัพท์นี้ท่านพอมองเห็นหรือยังครับ ปัปปชิตาภิกขุแบบนี้
เห็นแล้วค่ะ
มองเห็นแล้วครับ
มอง
มองเห็นแล้วค่ะอาจารย์
เห็นแล้วครับอาจารย์
ถ้า
เห็นชัดแจ้งแล้วครับ
ถ้ามองเห็นแล้วท่านมาดูตรงนี้นะฮะ ตัวอย่างตะปัจจัยที่เป็นกรรมที่เป็นกัตตุวาจกแล้วสมาสกับนาม ข้างหน้านี้เป็นกัตตุวาจก แล้วเราจะรู้ว่าศัพท์นี้เป็นกัตตุวาจก หรือเป็นกรรมวาจกหรือเป็นเหตุกรรมวาจกเราจะรู้ได้อย่างไร
ดูที่ธาตุครับ ถ้าเป็นสกรรมธาตุก็คือเป็นกรรมวาจก
กัมมวาจก
เอาให้ง่ายกว่านี้ได้ไหม
ถ้าเป็น
<laughs>
<laughs>
ปัจจัยครับปัจจัย
อ่าดูวิพัฒน์ปัจจัย ตรงนี้มันไม่มีวิพัฒน์นี่ครับ เอาให้ง่ายกว่านี้ได้ไหมครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันมันเป็นกตุวาจกครับ อ่าก็คือ
คำแปลก็ไม่มี
ก็รู้แค่อย่างนั้นนะอาจารย์ว่าถ้าว่าเป็นสักกรรมธาตุมันก็จะ
วาจก ประธานเป็น ประประธาน
ก็
พอ
ว่า
ประธานเป็นพาโทษนะคะก็คือประธานเป็นอ่าเป็นคนทำกิริยาค่ะ
สมาสกับ
อ้าวก็จริงๆแล้วถามว่าเราจะรู้ไหม เราเป็นนักเรียนใหม่ตอบได้คำเดียวครับเราไม่รู้ครับ
ไม่รู้ โอ้โห ฟันธงไหม ฟันธงเลยอาจารย์ฟันธง
ตอบ ครับตอบได้คำเดียวคือเราไม่รู้ครับแล้วแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรเราก็รู้ก็หนังสือเขาแปลแล้วเราก็สังเกตคำแปลในหนังสือนั่นแหละครับ แต่ถ้าตอบเชิงลึก ก็คือดูธาตุครับถ้ามันเป็นอกรรมธาตุนั่นเป็นกัตตุวาจก แต่เรื่องธาตุมันเป็นเรื่องที่ยากมากครับ แล้วตาปัจจัย เขาเปลี่ยนแปลงไปมากกว่าสิบเอ็ด ที่รวบรวมแล้วนี่น่าจะเป็นสิบห้า สิบหกแบบอะครับที่เขารวบรวมบางทีกฎข้อนี้ก็มีดันไปใช้กฎข้อนั้นก็มีครับ เพราะฉะนั้นนะฮะ ขอให้ผู้ศึกษาตระหนักให้ดีว่า ตัวตะปัจจัยเนี่ยเวลาเราแปลเจอแล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นกัตตุวาจก ก็อาศัยคำแปลที่หนังสือเขาแปลไว้เท่านั้น แต่เมื่อเราแปลคล่องแล้วพอรู้แล้วขับเคลื่อนไปได้แล้วเนี่ยเราจะรู้แล้วว่ามันเป็นกัตตุวาจกเพราะความเคยชิน ถ้าผู้ใหม่อย่างเราเนี่ยตอบได้เลยว่าไม่รู้ แล้วตัวตะปัจจัยจะถามหาธาตุว่ามันเป็นธาตุอะไร ก็ตอบยากอีกครับ อย่างระตะตัวเนี้ย ถามว่ามันเป็นระตะธาตุเลยไหมไม่ใช่อันนี้คือระมะธาตุปวิทธะตัวนี้ถามว่ามันเป็นปวิทธะธาตุเลยไหมไม่ใช่มันเป็นปะอุปสรรคอยู่หน้าวิสะธาตุในความเข้าไปคตาตัวนี้มาจากขมะธาตุสังกิริธะโอ้โหนี่ธาตุอะไรก็ไม่รู้ครับยาวเหยียดผสมกันจน
ธรรมธาตุ ไม่ใช่
จนหน้ามืดตาลายครับ ประมาณนั้นเลยครับเพราะฉะนั้นเราจึงไม่รู้หรอกครับว่าเขาคือสกรรมธาตุหรืออกรรมธาตุแล้วเขาคือกัตตุวาจกหรือกรรมวาจกเราอาศัยหนังสือที่แปลเทียบเท่านั้น แล้วดูคำแปลทีนี้เมื่ออาศัยหนังสือแปลเทียบแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือกัตตุวาจกเอาละตรงนี้ง่ายขึ้นเข้ามาละง่ายเข้ามาละ รู้ได้ยังไง
ดูจากโครงสร้างประโยคครับ ถ้าอย่างนั้น
ประธานเป็นนาม
ประธานเป็นผู้ทำกรรมนั่นเอง
ประธานเป็นผู้ทำกรรมนั่นเอง
และจะไม่มีอนัปปิอิตกัตตาครับ ถ้าเป็นกัตตุวาจก จะไม่มีตัวอนัปปิอิตกัตตาที่แปลว่าอันครับ
นี่ครับคือดูตรงนี้แหละ นะฮะคือดูดูตรงนี้ดูที่คำแปลได้อย่างเดียวเลยครับ
กติกา
โครงสร้างประโยคเรายังดูไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันเป็นศัพท์เดียวที่มัน มันอยู่แบบนี้ครับระตะมนุษย์ศาสตร์มันอยู่แบบนี้แล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกัตตุวาจกหรือกรรมวาจกแต่พอเราเหลือบไปดูหนังสือที่ท่านแปลเอาไว้ เห็นว่า เอ่ออันว่ามนุษย์ ผู้ยินดีแล้วมันไม่มีคำว่าอันว่ามนุษย์อันชนทั้งหลายยินดีแล้วมันไม่มีครับมีแค่อันว่ามนุษย์ผู้ยินดีแล้ว หรือ สังเกตตัวเดียวเท่านั้นนะฮะตัวเดียวเท่านั้นก็คือสำเนียงวิเศษณะที่มันแฝงอยู่ตรงนี้ ตกลงนี้คีย์บอร์ดของผมเป็นอะไร รู้สึกมันพิการแล้วนะเนี่ย อ่ะเนี่ยครับ ถ้ามันเป็นวิเศษณะของคนคือคนก็คือตรงนี้อยู่ตรงนี้ มันก็จะแปลว่าผู้
ต้องเป็นผู้
ถ้าเป็นสัตว์มันก็จะแปลว่าตัวถ้าเป็นสิ่งของมันก็จะแปลว่าอัน นี่คือ คือคำแปลที่ดูเทียบว่า ศัพท์เนี้ยมันเป็นกัตตุวาจก แต่ถ้าศัพท์นี้ มันเป็นกรรมวาจกครับ ถ้าศัพท์นี้มันเป็นกรรมวาจกนะฮะถ้ามันเป็นกรรมวาจก มันก็จะต้องมีตัวที่แปลว่าอันแล้วค่อยมาแปลอปัจจัย ยังไงก็ต้องมีครับไม่มีก็ต้องหามาให้ได้ ผมจึงใส่วงเล็บไว้ให้ท่าน ว่าสมาสกับนาม ที่เป็นกรรมวาจกตะปัจจัยที่เป็นกรรมวาจกสมาสกับคำนามแล้วจะต้องมีอนะพิหิตกตาด้วย ต้องมีครับ ไม่มีไม่ได้ ไม่มีก็ต้องหามา ดังนั้นเนี่ย นอกเหนือจากคำแปล ว่า อันว่าทาน อัน
อ่านว่าอ่าน
อันตรงนี้แล้วนะ มันยังมีมาอันอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ดังนั้นจะได้คำว่าอันสองตัวอันว่าทานอันแล้วก็อันบุคคลถวายแล้ว
ถวาย
เห็นไหมนี่คือความเป็นกรรมวาจกครับจะต้องมีตัวอนะพิหิตกตาเพราะฉะนั้นไอ้ตัวที่เป็นกัตตะกัตตุวาจกก็คือเป็นวิเศษณะ สัปตะปัจจัยทั้งหมดเนี่ยเป็นวิเศษณะของประธาน เท่านั้น เป็นวิเศษณะของประธาน คือสำเนียงวิเศษณะที่ชัดเจน อย่างปริปุณณะ ปริปุณณะแปลว่าอะไรครับ ข้างหลัง เต็มรอบนะฮะ
เต็มรอบ
อ่า เต็มรอบ ก็เราก็ใส่สำเนียง ตะปัจจัยเข้ามาก็คือเต็มรอบ แล้ว
แล้ว
ดังนั้นในระหว่างปริปุณณะกับอุทกะ
แล้ว
แปลปริปุณณะให้เป็นวิเศษณะของนาม เนื่องจากน้ำมันเป็น
อัน
เป็นนามธรรมเนาะ เอ่อ เป็น เป็น เป็นรูปธรรมแต่เป็นสิ่งของ ก็เติมคำว่าอันเข้ามา อันว่าน้ำ อันเต็ม อันเต็มรอบแล้ว แล้วก็มีอะไรอีกครับ อ่า ตัตตะ รัศมิ รัศมิแปลว่าอะไร รัศมิคือรัศมี
รัศมี
ตัตตะแปลว่าอะไรครับ
อันแผดแล้ว อันแผดแล้ว
ตัตตะแปลว่า
ตอน อัน
ร้อน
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 ดังนั้นเอา
แล้ว
แผดร้อน
สำเนียงวิเศษณะก็คืออ่านว่า
อัน
รัศมี
อันร้อน
อัน
อันร้อนแล้ว
ร้อน แล้ว
ร้อน
ทำไมเวลาหมดเร็วจัง ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยนะเนี่ย <laughs> โอเค นั้นก็ มีท่านไหนมีข้อสงสัยบ้างครับ ถ้าไม่มีข้อสงสัยผมจะให้ท่านแปลแล้วนะ อันนี้เพราะว่าจะต้องต้องใช้การสังเกตหลักการสังเกตคือ คนที่ได้เปรียบนะ ท่านที่ได้เปรียบวันนี้ก็คือท่านที่ปริ้นเอกสารมา พอปริ้นเอกสารมาแล้วท่านใส่ทับเลยครับ ศัพท์นี้เป็นศัพท์นาม ศัพท์นี้เป็นศัพท์ตะปัจจัย แยกศัพท์ออกมา เพิ่มทักษะการแปลหนังสือตอนที่เราไปแปลจริงๆ ศัพท์แบบนี้มันมีเยอะครับ และเพราะความที่มันมาสมาร์ทกันนั่นแหละกลายเป็นศัพท์ที่ยาวขึ้น พอเป็นศัพท์ที่ยาวขึ้นขึ้นมันก็เป็นปัญหาสำหรับเรา พอมันเป็นปัญหาเราก็แปลยาก พอแปลยากเราก็ไม่อยากแปล ไม่อยากแปลเราก็เบื่อ เบื่อเราก็ทิ้งครับ มันก็เป็น step step ไป มีสงสัยไหมครับ ถ้า ถ้าสงสัยถามได้เลยนะฮะ ถ้าไม่มี เข้าลิงก์ใหม่นะครับ ใช้ลิงก์เดิม ใช้ลิงก์เดิมเข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้เพราะมันเหลืออยู่แค่แปดนาที ผมตัดให้จบตอนไปเลย เข้าใหม่นะครับ